เจ้าแม่คำแสนเนาะเรือเจ้าแม่คำแสนนี่ได้ได้แชมป์บ่ครับ แชมป์อยู่ราศีเฮาเนี่ยบ่ครับ อืมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษและทุกท่านที่รับชมอยู่ทาง YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับวันนี้ ผมจะนำพาทุกท่านนะครับมาไหว้พระนะครับมาเที่ยวชมวัดใต้ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับไปชม บริเวณโดยรอบๆของวัดใต้กันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังของวัดใต้ก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปชมบรรยากาศ บริเวณของแม่น้ำมูลด้านหลังวัดใต้กันนะครับคุณผู้ชมครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นถ้วย รางวัลต่างๆนะครับของการแข่งขันเรือยาวแล้วก็ได้แชมป์มานะครับ ศาลเจ้าเฮือสวงนะครับก็คือเรือสวงหรือว่าเฮือสวงนะครับ เป็นศาลเฮือสวงนะครับคุณผู้ชมก็เป็นถ้วยรางวัลที่เพิ่นไปแข่งขันเรือ แล้วก็ได้รางวัลมานะครับ บ่ว่าสิเป็นเรือเจ้าแม่คำสิงเจ้าแม่คำแสนนะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับถ้วยรางวัลเอามาตั้งโชว์ไว้อยู่หม่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินชมด้านหลังของวัดใต้นะครับซึ่งเป็น ริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ก็จะมีรูปกล่องข้าวนะครับขนาดใหญ่ตั้งอยู่นะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ปลา เงินกับปลาทองนะครับสีเงินกับสีทองนะครับวัดใต้ นะครับบรรยากาศก็ถือว่า บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็สวยงามช่วงนี้แม่น้ำมูลกำลังหลากเลยนะครับ น้ำในลำน้ำมูลเนี่ยหลากนะครับ น้ำมูลกำลังขึ้นเลย สังเกตได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูเลยครับว่า น้ำมูลแม่น้ำมูลนะครับ ขึ้นเยอะขนาดไหนสูงขนาดไหนปกติ ตรงนี้จะเป็นเกาะนะครับ จะไม่ค่อยมีน้ำขึ้นสูงขนาดนี้นะครับ แต่คุณผู้ชมดูวันนี้นะครับ น้ำล้นตลิ่งแล้วนะครับ น้ำ ขึ้นสูงทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับ อ่าเดี๋ยวไปดูมุมทางด้านโน้น นี่ครับช่วงนี้แม่น้ำมูลก็ขึ้นเยอะเลยนะครับ น้ำล้น จะล้นตลิ่งอยู่แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่ง น้ำขึ้นสูงนะครับ ช่วงนี้ ตรงบริเวณนี้เป็น วิวของแม่น้ำมูลอยู่ด้านหลังวัดใต้นะครับ วัดใต้นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และนั่นก็เป็นบรรยากาศของ วิวแม่น้ำมูลด้านหลังวัดใต้ ตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชมครับก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ ติดตามแล้วก็รับชมนะครับทางสองช่องทางนะครับ ทาง แฟนเพจอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษและ YouTube ช่อง Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ